มีคำถามสั้นๆ พุทธศาสนาคืออะไร อาจารย์ว่าไงฮะพุทธศาสนาคืออะไร
พุทธศาสนา เราแปลตามศัพท์ก็คือ ศาสนาก็คำสอนพุทธะก็คำสอนของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำสอนของบุคคลผู้รู้ผู้ตรัสรู้อริยสัจสี่ นี่ก็คือความหมายของคำว่า พระพุทธศาสนาแต่อื่นจากนี้ล่ะถ้าไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ พุทธศาสนาก็เป็น คำสอนของบุคคลอื่นไปศาสดาอื่นไป อย่างนี้ครับ
แสดงว่าถ้าเราจะศึกษาพุทธศาสนานี่มันจะต้องมีบริบท เกี่ยวกับ คำนั้นๆคำว่าศาสนา แล้วก็เป็นศาสนาของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นเวลาที่เราศึกษาเล่าเรียน พระธรรมวินัยเนี่ย จะชื่อว่าเป็นพุทธศาสนาหรือไม่ก็ต้องศึกษาคำสอนของพระองค์ แล้วก็คำอธิบายที่ท่านได้ทรงจำสืบต่อกันมาตามลำดับแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
นั้นเกี่ยวกับศาสนานะครับมีอยู่สองในบางที่บางแห่ง ในสารถทีปนิฎีกาได้พูดถึงคำว่าศาสนาได้แก่ ศาสนาสามประการนะฮะปริยัติสัทธรรม ปฏิปติสัทธรรม แล้วก็ปฏิเวทสัทธรรมนี่ก็ชื่อว่าศาสนา หรืออีกที่หนึ่ง ก็พูดถึงศาสนาโดยกล่าวถึงสิกขาสาม อธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขา เมื่อกล่าวโดยนิปริยายก็ได้แก่โพธิปักขิยธรรม37ประการฉะนั้นเวลาที่มีการพูดถึงคำว่าศาสนาศาสนา เราจะ รู้ถูกตรงตามที่ท่านได้กล่าวแสดงไว้หรือไม่ก็ต้องกลับไปว่าในที่นั้นเป็นการพูดถึงปริยัติสัทธรรมไหม ก็คือนวังคสัตถุศาสตร์ คำสอนของพระเจ้ามีองค์9มีสุตตะเคยยะเป็นต้น แล้วก็ปฏิบัติสัจธรรมจับตั้งแต่ศีล มีการประพฤติ ข้อวัดธุดงควัตรเจริญสมถะเจริญวิปัสสนาอันนี้อยู่ในส่วนของปฏิปติสัจธรรม ส่วนปฏิเวทะก็มรรคผลนิพพานก็ถูกกล่าวรวมไว้ในฐานะเป็นอารมณ์ของมรรคและผลนะครับ นั้นเมื่อพูดถึงศาสนา พุทธศาสนาก็คือพระสัทธรรม10ประการปฏิบัติสัทธรรมแล้วก็ปฏิเวทสัทธรรมหรืออธิศีลอธิจิตอธิปัญญา นะครับ
ขอโอกาสครับ คำว่าศาสนาวิเคราะห์ได้ไหมครับ เบียดเบียนซึ่งกิเลสและสังสารวัฏ คำสอนพุทธเจ้าเนี่ยโอ้ตำหนิโทษกิเลสอกุศลบาปธรรมสังสารวัฏเนี่ยนะและศาสนาของพุทธเจ้าคือ เป็นผู้รู้อริยสัจสี่ตื่นจากกิเลสนิทรา เบิกบานด้วยอรหัตผลนี้เป็นต้นเนี่ยพอจะ เข้าเขาไหมครับ
สาสิยเตติสาสนัง สาสะอนุสิทธิมหิ สาสะธาตุลงยุปัจจัยแปลงยุเป็นอนะ คำที่พร่ำสอน บอกกล่าว พระองค์ก็มีการพร่ำสอนบอกกล่าวสาวกของพระองค์คำสอนที่ มีการพูดถึง การให้พระภิกษุหรือผู้ที่ประสงค์จะพ้นไปจากทุกข์ ได้ประพฤติในอธิศีลอธิจิต อธิปัญญา นี่แหละชื่อว่าศาสนานะครับหรือโพธิปักขิยธรรม37ประการ
ที่ท่านอาจารย์พูด ก็เป็นในอยู่แล้วครับเพราะว่าอธิศีลเนี่ยก็เป็นไปเพื่อที่จะเบียดเบียนกิเลสกำจัดกิเลสอยู่แล้ว ที่จิตก็คือตัวสมาธิก็เป็นไปเพื่อเบียดเบียนกิเลสอธิปัญญา ก็เป็นไปเพื่อเบียดเบียนกิเลสทั้งหมด3อย่างเนี้ย เป็นไปเพื่อกำจัดกิเลสเพื่อที่จะ ทำให้สัตว์ทั้งหลายพ้นไปจากทุกข์ใน สังสารวัฏ นี่เป็นในส่วนของคำสอนของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ว่าถ้าว่าศาสนาคำกลางๆเนี่ยมันก็ใช้ได้ หลากหลาย เพราะว่าคำสอนของบุคคลอื่น นะที่ไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้านะก็จะอาจจะพ้นจากทุกข์ในระดับหนึ่ง นะพ้นจากทุกข์คือภายในอบาย ให้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์หรือแม้ไปเกิดเป็นพรหม การพ้นจากทุกข์เหล่านั้นก็ยังไม่ ได้เป็นการพ้นจากทุกข์แบบถาวร เพียงแต่ว่าทุกข์อาจจะมีปริมาณที่ ไม่มากเหมือนกับทุกข์ในอบายภูมิ แต่ว่าคำสอนพระพุทธเจ้า นะพระองค์สอนให้พ้นจากทุกข์ ทั้งหมด คือพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดพ้นจากสภาพร่างกายคือรูปนาม ขันธ์ห้านี้ซึ่งเป็นที่ตั้งของ ความทุกข์จึงแตกต่างจาก ศาสนาอื่น เป็นความบริสุทธิ์ความหมดจดอย่างยิ่งอันนี้คือคำสอนของพระพุทธเจ้าฉะนั้นปฏิปทาก็เลยต้องมีเยอะศีลก็ต้องมีเยอะ นะข้อปฏิบัติอะไรต่างๆก็ มีเยอะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนใครพูดปฏิบัติตามก็เป็นไปเพื่อที่จะ ขัดเกลากิเลสอันนี้ก็เป็น ธรรมวินัยของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
ถ้าตามในสารถทีปนีฎีกานะครับท่านกล่าวคำว่าศาสนังไว้ว่า ศาสนันติปริยัติปฏิปติปฏิเวทวเสนะติวิทังศาสนัง นิปปริยายโตปนะสตติงสะโพธิปักขิยธรรมา คำว่าศาสนาได้แก่พระศาสนาสามอย่างคือ ปริยัติศาสนาปฏิปติศาสนาและปฏิเวทศาสนา แต่โดยนิปริยายโดยตรงนะฮะได้แก่โพธิปักขิยธรรม37ประการ นี่คือที่หนึ่งจะกล่าวไว้อย่างนี้ ส่วนในอีกที่หนึ่งท่านกล่าวว่าศาสนันติอธิศีละอธิจิตตะอธิปัญญาสังขาตะสิกขัตยสังคหิตังศาสนัง คำว่าพระศาสนาได้แก่คำสอนอันรวมไว้ด้วยสิกขาสามคือ อธิศีลอธิจิตและอธิปัญญา และท่านก็จะอธิบายไปว่าอธิศีลคืออะไรอธิจิตคืออะไรอธิปัญญาคืออะไรนะครับ
ตรงนี้ได้ไหมครับ โอวาทปาติโมกข์ครับที่ท่านลงว่าเอตังพุทธานสาสนังนะครับ เนื้อหาในโอวาทปาติโมกข์ครับ
ที่มีการพูดถึง นี่เป็นคำสอนของพระเจ้าทั้งหลาย สัพพปาปัสสะกรณังกุศลสะอุปสัมปทาสจิตตะปริโยทปนังเอตังพุทธานะสาสนัง ในคำสอนของพระเจ้าทั้งหลายคือนี้เป็นโอวาทปาติโมกข์ คือพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะฮะก็จะมีการ แสดงโอวาทปาติโมกข์แต่ในโอวาทปาติโมกข์นั้น บางครั้งบางทีเวลาที่ มีการกล่าวถึง เกี่ยวกับสิกขาบทบัญญัติ ในโอวาทปาติโมกข์เป็นการกล่าวรวมทั้งหมด เกี่ยวกับหลักของการประพฤติปฏิบัติเว้นจากบาปอกุศลทั้งปวงอกุศลใดๆก็แล้วแต่เว้นหมดเลย การกระทำกุศลให้ถึงพร้อม ตั้งแต่บวชก็มีการชำระศีลจนกระทั่งถึงอรหัตมรรค สูงสุดที่อรหัตมรรค การชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้วก็คือตัวอรหัตผล นั้น ในคำอธิบายเกี่ยวกับปาติโมกข์ตรงนี้บางที่ก็จะมีการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการ ละกิเลสโดยการข่มนิวรณ์ มันอยู่ที่ว่าการอธิบายนั้นอยู่ในคัมภีร์ไหนถ้าใน ธรรมบทก็จะอธิบายในลักษณะหนึ่ง เกี่ยวกับปาติโมกข์และจะมีการขึ้นต้นแทนที่จะขึ้นต้น เหมือนใน นิทาน ว่าขันตีปรมังตโปติติขาในธรรมบทจะขึ้นต้นว่าสัพพปาปัสสะอาการนัง และก็มีคำอธิบายที่ต่างกันเล็กน้อย ถ้าถามว่าอันนี้เป็นคำสอนของพระเจ้าไหมเป็นคำสอนของพระเจ้าทั้งหลายนะฮะทุกๆพระองค์ ถ้าจะมีการ กล่าวปาติโมกข์โอวาทปาติโมกข์พระเจ้าทุกพระองค์เนี่ยไม่ทรงละ แต่ในเรื่องของอาณาปาติโมกข์เนี่ยพระเจ้าบางพระองค์เนี่ยก็บัญญัติสิกขาบท บางพระองค์ก็ไม่บัญญัติ ในคราวใดก็ตามที่ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ทรงพระชนมายุยืน และไม่มีอาสวัฏฐานิยธรรมคือไม่มีการทำผิดที่จะเป็นเหตุให้เกิดความมัวหมองแก่บุคคลนั้นเกิดโทษแก่บุคคลนั้นพระองค์ก็จะไม่ได้บัญญัติสิกขาบทครับ ฉะนั้นการที่กล่าวถึง คำสอนของพระเจ้าอย่างที่อาวุโสตอบมาก็คือเป็นการกล่าวตามโอวาทปาติโมกข์ซึ่งเป็นคำสอนของพระเจ้า ทุกๆพระองค์ แต่ในฐานะที่ท่านแสดงไว้ในสารถาธิปนีเป็นการกล่าวว่าในโอวาทปาติโมกข์นะก็จำแนกเป็นอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาได้ หรือจะกล่าวโดย ปริยัติสัทธรรมปฏิปัติสัทธรรมหรือปฏิเวทสัทธรรมนี่ได้นะครับ
จริงก็มีความสอดคล้องกันนะครับ การยังกุศลให้เกิดขึ้นตั้งแต่การออกบวชจนถึงพระอรหันต์ชื่อว่าการยังกุศล ให้ถึงพร้อม ก็ไม่ต่างไปจากโพธิปักขิยธรรม37ประการปฏิปทาน4สมปทาน4เนี่ย ที่มันสามารถที่จะพูด สงเคราะห์รวมกันได้เพราะเป็นนัยยะเดียวกันเพราะคนที่ไม่ ประพฤติปฏิบัติตามหลักของโพธิปักขิยธรรม ก็ไม่สามารถที่จะ เป็นพระอรหันต์ได้เป็นพระอริยบุคคลได้ หรือในส่วนของอธิศีลอธิจิตแล้วก็ อธิปัญญานะครับ ก็สามารถที่จะลงกันได้โดย เนื้อความถึงแม้ว่าพยัญชนะจะมีความ แตกต่างกัน แต่การปฏิบัติยังไงก็จะไม่พ้นจากอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาหรือว่าการปฏิบัติ ตามหลักของโพธิปักขิยธรรม
พระพุทธศาสนาคืออะไรนะครับ ผมฟังก็ได้รับคำตอบพร้อมกับทุกคนนะครับ ในมุมที่ละเอียดและลึกซึ้งพร้อมทั้งความเข้าใจนะครับ แต่มีมุมหนึ่งนะครับเราอยากให้มองเห็นร่วมกันนะครับ พระที่อาจจะบวชมาใหม่ก็ดีรวมทั้งน้องสามเณรก็ดี พุทธศาสนาคืออะไรโอ้หลวงพ่อหลวงตาบวชมาใหม่อาจจะบอกว่า เช้ามาก็ทำวัด สายหน่อย6 โมงก็ไปบิณฑบาตมีกิจนิมนต์ก็ไปตามกิจนิมนต์ของญาติโยม กวาดวัดทำความสะอาดตกเย็นก็ทำวัดสวดมนต์เข้านอน นี้พอได้ไหมครับอาจารย์ พุทธศาสนาคืออะไรถามหลวงพ่อก็จะเนี่ยแหละเป็นอย่างนี้แหละหลวงพ่อก็ว่าอย่างนั้น
ก็ดูว่าอยู่ในข้อไหนถ้ามีการ ศึกษาเราเรียนสวดมนต์เนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีงามนะฮะ มีคนเขาถามผมว่า สวดมันต้องรู้คำแปลก่อน สวดแล้วมันจึงถึงจะทำให้เกิดความเข้าใจ ถ้าหากว่าไม่เข้าใจสวดเหมือนนกแก้วนกขุนทองเนี่ยไม่ควรทำผมก็ไม่เคยเห็นนกแก้วนกขุนทองมาสวดมนต์นะฮะ เพียงแต่ว่า ตอนที่เราฟังครูบาอาจารย์ พระเถระที่เราเรียกว่าหลวงพ่อหลวงตาหลวงปู่เจ้าอาวาสหรือพี่เลี้ยงที่ดูแลเราตอนเราบวชใหม่ ไม่เคยตั้งคำถามว่า ทำไมต้องสวด สวดอย่างเดียวฮะ แล้วใครจะรู้ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเรากลับได้รับประโยชน์ที่ทรงจำ พระปริตได้ไม่ใช่เพิ่งมาท่องนะท่องตั้งแต่บวชใหม่ฮะ ทุกวันนี้แค่ทวน ฉะนั้นพอเราทรงจำได้ภาระในการทรงจำไม่มีแล้ว ตอนนี้ก็คือทำความเข้าใจ ฉะนั้น การสวดการสาธยายนะสวดไปก่อนเลยฮะ จำได้จำไม่ได้หรือไม่เข้าใจในภาษาเรียนที่หลังได้แต่การสวดการทรงจำการสาธยายเป็นเรื่องดีถ้าท่าน มีการทรงจำพระปริตร จะ7ตำนานหรือ12ตำนานถามว่าในนั้นน่ะเป็นคำสอนของพระเจ้าไหมเป็น ส่วนหนึ่งเป็นคำสอนของพระองค์แต่ไม่ครอบคลุมทั้งหมดและปัจจุบันเราก็ยังไม่สามารถจะบอกได้ว่าเราเรียนครอบคลุมคำสอนของพระองค์ทั้งหมดแต่เรากำลังเรียนคำสอน หลวงปู่หลวงตาพระภิกษุสามเณรที่ท่านสวดสาธยายและท่านเข้าใจแบบนั้น ก็ถือว่าท่านเข้าใจถูกในระดับหนึ่ง อาจจะเป็นความเข้าใจที่ได้รับสืบทอดกันมาแต่ถ้าหากว่าจะให้เกิดความชัดเจนยิ่งขึ้นก็ เติมเสริมข้อมูลในส่วนที่จะต้องเพิ่มให้ท่านว่า สวดมนต์ทำวัด เป็นกุศลส่วนไหนเป็นการรักษาคำสอนของพระเจ้าแบบไหน ในสมัยพุทธกาลมีการสาธยายคำสอนหรือไม่ ก็ยกตัวอย่างให้ท่านฟัง พระอานนท์เมื่อมีการดูแลอุปถัมภ์พระผู้มีพระภาคท่านก็จะทรงจำทวนมนต์ของท่านสาธยายพุทธพจน์เพื่อให้เกิดความช่ำชองคล่องปากขึ้นใจทั้งๆที่ท่านก็เป็นผู้มีสตินะฮะเป็นเอตทัคคะ แต่การสวดการสาธยายของท่านก็มีอยู่ ถ้าหากว่าเราใส่ใจในลักษณะนี้ก็เชื่อว่าเราก็ได้ประพฤติตามคำสอนนะฮะ แต่เป็นส่วนหนึ่งอาจจะไม่ครอบคลุมเหมือนอย่างเราก็ยังเรียนได้แค่ส่วนหนึ่งนะฮะของ คำสอนของพระองค์
เมื่อ หลายวันที่ผ่านมาที่พระธาตุหนองสามหมื่น ก็จัดสวดสาธยาย พระไตรปิฎก 45 เล่มจบ 45 วัน ก็ได้คุยกับญาติโยมที่มาสวด ในช่วงสวดปัฏฐานว่าเสียงมันเพราะว่าอย่างนั้นนะเวลาสวดได้ทำนองโดยเฉพาะ พระที่นำสวดเนี่ยท่านมีจังหวะแล้วก็ให้โยมได้ตามท่านก็มีความเพลิดเพลิน ทีนี้ ตอนเลิกจากการสวด โยมก็เลยมาคุยว่าโยมอยากจะรู้ความหมาย ที่เราสวดไปว่า มันมีความหมายว่า อะไร อ่านที่ไหน เล่มไหน เนี่ยจุดเริ่มต้นคือเขาสาธยายเป็นภาคภาษา บาลี ไม่เข้าใจบาลีก็ไม่ได้เรียน ไม่เข้าใจว่าที่ตัวเองสวดเนี่ย สวดอะไรบางคนนะครับในวันสุดท้ายเนี่ย ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง สี่ทุ่มครึ่งบอกว่า9 ชั่วโมงแล้วนะอาจารย์นะโยมไม่ไปไหนเลย เพราะว่าจะจบแล้ววันนั้นเนี่ยจะเอาให้จบคือตั้งใจมาหลายวันแล้ว วันนี้จะจบ ก็สวดโดยอาศัยศรัทธา แต่ว่าเมื่อมีการสวดสาธยายแล้ว การขวนขวายที่จะรู้เนื้อความเนี่ย มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะเพราะว่าคำสอนพระพุทธเจ้าจะมีระหว่างพยัญชนะกับอรรถะ เราได้พยัญชนะแล้วนะถือว่าได้หนึ่งแล้วนะ อรรถะเราต้องไปหาเพิ่มเติมแต่ถ้าว่าเราไม่ท่องไม่ สวดเลยบอกว่ามันไม่รู้เรื่องไปท่องทำไมทั้งอรรถะก็ไม่ได้ พยัญชนะก็ไม่ได้ ไม่ได้ทั้งสองอย่างนะ อย่างน้อยเรามีอยู่ในกำมือเราคือพยัญชนะเราทรงจำไว้แล้วมงคลสูตรรัตนสูตรกรณียเมตตาสูตรธรรมจักรวัตนสูตรอาทิตตปริยยสูตรทชกสูตรเราทรงจำไว้แล้ว เราได้พยัญชนะแล้ว พอเราก็ไปเรียนเราก็ทำความเข้าใจได้ รักษาคำสอนพระพุทธเจ้าไว้ได้ อย่างนี้ครับมันจะเกื้อกูลซึ่งกันและกันที่โยมที่เล่าเนี่ยเขาก็ไปถาม ผมก็เลยบอกว่า โยมต้องไปเรียนอภิธรรมนะเพราะคัมภีร์ที่โยมสวดเนี่ยเป็นคัมภีร์มหาปัฏฐาน เป็นคัมภีร์สุดท้ายแล้วก็เป็นคัมภีร์ที่มีความสุขุมลุ่มลึกที่สุด ในบรรดา คัมภีร์อภิธรรมทั้งหมด เชื่อมโยงกันเป็นอนันตนัย เห็นไหมเนี่ยธงจากพันธรังสีเนี่ย มีความเกี่ยวข้องกับคัมภีร์นี้ด้วย มันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับอาศัยความไม่รู้ ก็ก้าวไปสู่ ความรู้ อยากรู้อยากเข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองสวดเนี่ย มีความหมายว่าอะไร
ทำให้เห็นหลายๆมิติครับที่ผมนำมาเสนอว่าพระหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตา บวชมาใหม่ไม่ใช่ว่าท่านจะมาบวชแล้วไม่ทำกิจของพระศาสนา ท่านสวดมนต์นี่บางท่านไม่ได้เลยนะครับอาจารย์ต้องทำวัดเช้านี่วัดเย็น ท่านก็สวดพระปริตรบางท่านนะครับ เล่มเหลืองมนต์พิธีสวดได้หมดนะครับ สิ่งที่เราจะให้ต่อไปเนี่ยก็คือปริยัติธรรม ความเข้าใจเข้าไป ไปบิณฑบาตมีไหมครับบิณฑบาตก็เป็นมหาวัดนะครับ ใส่ความเข้าใจเกี่ยวกับ ข้อวัดของการบิณฑบาตเป็นยังไง เมื่อเรียนรู้มากขึ้นหลวงพ่อก็ดี สามเณรก็ดีเนี่ยก็จะได้ปฏิบัติตามธรรมเนียมที่ถูกต้องต่อไปสิ่งที่ท่านบวชมาก็ทำตามธรรมเนียมนั่นแหละที่ปฏิบัติมา สิ่งที่จะให้เกิดความเข้าใจต่อไปก็คือให้มีการเรียนรู้ปริยัติธรรมต่างๆไม่ว่าทางคณะสงฆ์ก็จะมีหลักสูตรการเรียนนักธรรมตรีโทเอกอันนี้ก็เป็นสิ่งเกื้อกูลอย่างหนึ่งเบื้องต้นทำให้เกิดความเข้าใจคำว่าพระพุทธศาสนาคืออะไร
พอดีพูดถึงเรื่องพุทธศาสนาก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่า ถ้ามีคนถามว่าพุทธเจ้าสอนอะไรเนี่ยอยากให้อาจารย์หลายๆท่านลองเสนอวิธีการดูว่าจะตอบยังไงให้ เข้าใจง่ายที่สุดสำหรับคนที่ใหม่กับศาสนานะครับ ถ้าถามว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรควรตอบยังไงดีครับที่จะเข้าใจเลยว่านี่แหละคือคำสอนพระพุทธเจ้า
ตรัสรู้อะไรก็สอนอันนั้นแหละอริยสัจสี่นะฮะ ก็สิ่งที่พระองค์ตรัสรู้มาแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์ด้วยนะจริงๆสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้นี่มีเยอะ มากมายแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เป็นประโยชน์เกื้อกูลในการที่จะ รื้อสัตว์ขนสัตว์ออกจากทุกข์อันนี้ต้องไปดูจุด ประสงค์เดิมตอนที่พระองค์ปรารถนาพุทธภูมินะ งั้นคำสอนที่ประมวลมาแสดงเนี่ยเกื้อกูล แก่สัตว์ทั้งหลาย ก็ไม่อื่นไปจากสติปัฏฐานสี่ด้วยแล้วก็อริยสัจสี่ถ้าสรุปก็คืออริยสัจสี่ครับ ลองยกมาสิครับว่า มีสูตรไหนบ้างคำไหนบ้างที่ จะพ้นไปจาก อริยสัจสี่ ไม่มีครับมันสามารถสงเคราะห์ลงในส่วนของ สภาวะธรรมได้ทั้งหมด เช่นพูดถึงในส่วนของโทสะ ก็อยู่ในส่วนของทุกขสัจ อริยสัจสี่ พูดถึง ปฐวีธาตุลักษณะที่แข็งก็อยู่ในทุกขสัจอริยสัจสี่ พอพูดถึงในส่วนของโลภะตัณหาก็อยู่ในส่วนของ สมุทัยสัจอย่างนี้นะมันก็สามารถที่จะสงเคราะห์ลงได้ ครับ แต่ว่าในส่วนของ พระสูตรอะไรต่างๆที่พระองค์แสดงเนื่องจากว่าคล้อยตามอัธยาศัยของสัตว์เมื่อสัตว์ทั้งหลาย อาศัยคำนี้เป็นช่องทางเข้าถึงพระศาสนาพระองค์ก็ ตัดคำนี้แต่เนื่องจากว่าสิ่งที่พระองค์แสดงเนี่ยมันเป็นสัจธรรมด้วยกันเป็นปรมัตถธรรมด้วยกัน เมื่อเข้าใจอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็สามารถที่จะ เชื่อมโยง ถึงกันได้ เห็นนามธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามันก็ เข้าใจหมดนะครับว่าไอ้อื่นเนี่ยมันก็เหมือนกันนั่นแหละ ก็เป็นปรมัตถธรรมด้วยกัน กินเกลือเม็ดเดียวมันไม่ต้องไปชิมเกลือทั้งโลกหรอกครับ มันก็เค็มเหมือนกันทั้งโลกนั่นแหละเพราะมันเป็นเกลือชนิดเดียวกันเป็นสิ่งแบบเป็นลักษณะประเภทเดียวกันนะธรรมะก็เป็นปรมัตถธรรมด้วยกันมันก็เหมือนกัน
จะบอกงี้ได้ไหมครับพุทธเจ้าสอนประโยชน์ 3 อย่างประโยชน์ชาตินี้ประโยชน์ทันตาเห็น ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์หรือประโยชน์ชาติหน้าประโยชน์เลยตาเห็น พูดถึงศรัทธาศีลจาคะปัญญา พูดถึงประโยชน์สูงสุด คืออริยมรรคองค์8อริยสัจ 4เอาประโยชน์ 3ไปเลย ในแง่หนึ่งนะ อันนี้นะครับ
แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นประโยชน์โลกนี้ประโยชน์โลกหน้าก็เกื้อกูลแก่อริยสัจสี่นะครับ เพราะว่าถามว่าประโยชน์โลกนี้ไขว่คว้าไม่ได้ ประโยชน์โลกหน้าก็ไม่ต้องพูดถึงประโยชน์โลกยิ่งก็ห่างไกล ใช่ไหมครับประโยชน์โลกหน้าอย่างนี้มันจะเกิดเป็นมนุษย์ เป็นเทวดาเป็นพรหมนะอัตภาพความเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมก็จะเป็นที่รองรับในการที่จะบรรลุธรรม ประโยชน์โลกหน้าไม่ใช่ว่าไปเกิดในอบายนะครับ ถ้าอบายแล้วหมดสิทธิ์เลยเพราะอัตภาพอย่างนั้นไม่สามารถที่จะรองรับคุณธรรมเบื้องสูงได้เพียงแต่ว่าบุคคลนั้นน่ะ บารมีไม่พร้อมมูล ในการที่จะบรรลุธรรมใน ชาตินี้พระองค์ก็ไปให้เหตุให้ปัจจัยคือแสดงธรรมเป็นประโยชน์โลกนี้ประโยชน์โลกหน้าแก่เขาเพื่อ ต่อไปในอนาคตในการภาคหน้าเนี่ยเขาก็สามารถที่จะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้อย่างเช่นในคราวที่พระองค์ไปแสดงธรรมที่ขอบสระใช่ไหมครับ ก็รู้ว่ากบตัวนี้ได้ยินได้ฟังธรรมแล้วก็จะได้รับประโยชน์เพราะตภาพของกบไม่สามารถจะรองรับคุณธรรมเบื้องสูงได้แต่รู้ว่ากบตัวเนี้ยมันดุกะตัวเนี้ย ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วยังจิตให้เลื่อมใสจะไปเกิดเป็นเทพบุตรหลังจากนั้นน่ะได้ตภาพที่เป็นประโยชน์โลกหน้าเหมาะแก่การที่จะรองรับคุณธรรมเบื้องสูงคือตรัสรู้อริยสัจกลับมาฟังธรรมอีกรอบหนึ่งนะ ใช้เวลาแค่ น่าจะวันเดียวแป๊บเดียวนะครับจากกบเป็นเทวดาแล้วกลับมาปุ๊บบรรลุธรรมเลยครับ ชาติหน้าอย่าคิดว่ามันนานนะครับ นะชาติหน้าอย่าไปปฏิเสธว่าเอ๊ะจิ้งจกตัวนี้มันไม่มีบุญวาสนานะมันฟังธรรมปุ๊บบรรลุตายไปปุ๊บไปเกิดเป็นเทวโลกกลับมาฟังธรรมอีกรอบหนึ่งเป็นพระอริยะเห็นไหมครับ ไม่ถึงวันด้วยซ้ำนะผมว่านะแป๊บเดียวเอง กบมันดุกะนี่นะครับเป็นประโยชน์โลกหน้าครับเป็นอย่างนี้ไงถึงอย่างไรประโยชน์โลกนี้ประโยชน์โลกหน้าก็เป็นไปเพื่อ อริยสัจสี่นั่นแหละครับในการที่จะบรรลุธรรมก็มีความเชื่อมโยงกันนะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันครับอาจารย์ ถูกไม่ผิดครับ
ประเด็นอาจารย์ภาคภูมิถามมันเป็นคำถามเปิด ใครตอบแบบไหนที่อยู่เกี่ยวข้องกับคำสอนของผมถูกหมดแหละเป็นคำถามที่ตอบแล้วเนี่ย สามารถที่จะให้คะแนนถูกหมดนะฮะ แบบประโยชน์3พระองค์ก็แสดงประโยค3จริง พออริยสัจสี่ก็แสดงจริงถ้าจะผมบอกว่าผมเอา พระดำรัสตอนท้ายที่พระองค์ใกล้ปรินิพพานว่าธรรมและวินัยนี่แหละ เป็นศาสดาของเธอเนี่ย ก็แสดงว่าเราศึกษาธรรมกับวินัยธรรมก็คือพระสูตรพระอภิธรรมวินัยก็คือวินัย วินัยปิฎก ก็เป็นคำสอนของพระองค์ ก็คือจะกล่าวในลักษณะไหนก็ตามที่มี ความถูกตรงกับอัธยาศัยเนี่ย คือพระองค์ไม่ได้แสดง ประโยชน์สามกับบุคคลนี้ โดยตรงแต่แสดงอีกแง่มุมหนึ่ง อย่างเช่นว่านายคนหนึ่งใช่ไหมแกชื่ออริยะใช่ไหมอาจารย์ แล้วก็พระองค์ก็รู้ว่าพระนายอริยะนี่จะมีโอกาสตรัสรู้ธรรมใช่ไหมวิธีการของพระองค์เริ่มต้นในการถามชื่อ เธอชื่ออะไรถามพระสารีบุตรเธอชื่ออะไร นายนั่นก็คิดว่า เดี๋ยว พระศาสดาพระสมณโคดมจะต้องถามเราบ้าง พอมาถึงเธอชื่ออะไร บอกเลยอริยะ อาศัยเหตุนั้นแหละและพระองค์ก็แสดงธรรมว่าอริยะในธรรมวินัยนี้ไม่ใช่แบบนี้ พอแสดงธรรมไป ใครจะไปรู้ว่าชาวประมงเป็นติเหตุกะบุคคลฮะอาจารย์ ฟังธรรมเจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอริยบุคคลได้ นั้นวิธีการของพระองค์เนี่ยพระองค์ทรงทราบอัธยาศัยของสัตว์ ว่าบุคคลนี้ต้องแสดงธรรมแบบนี้บุคคลนี้แสดงธรรมแบบนี้ เมื่อเราได้พูดได้ตอบตามในที่เราอ่าน พระวินัยอ่านพระสูตรอ่านพระอภิธรรมหรืออ่านคำสอนไหนก็ตามที่เราคิดว่านี่คือคำสอนของพระองค์แล้วเราตอบตามตรงนั้นและก็มีคนบรรลุธรรมได้จริงอะไรได้จริงอันนี้ก็เป็นคำตอบส่วนหนึ่ง ที่เราสามารถนำมาตอบได้ฉะนั้นเกี่ยวกับคำสอนของพระองค์ก็ไม่นอกเหนือไปจากอริยสัจ ๔ไม่นอกเหนือไปจากประโยชน์ 3 อย่างไม่นอกเหนือไปจากอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาไม่นอกเหนือไปจากโพธิปัจจยธรรมอยู่ราวนี้แหละครับฉะนั้นเวลาที่เราได้มีการศึกษาเล่าเรียนแบบนี้เนี่ย เราจะได้เกิดความเบาใจมั่นใจว่าเรากำลังศึกษาคำสอนของพระองค์อยู่ใครกำลังทรงจำพระสูตรไหนคำสอนไหนก็ตาม ก็ทรงจำไปก็เชื่อว่าเราได้ ทรงจำคำสอนของพระองค์เราได้เรียนคำสอนของพระองค์นะครับ
ถ้าถามความเห็นผมนะครับ ตอบแบบเหตุก็ได้ตอบแบบผลก็ได้ ถ้าตอบแบบสั้นก็ได้ครับยาวก็ได้ถ้าให้ผมตอบแบบสั้นพระพุทธองค์สอนอะไร สอนให้เรามีความสุขครับ แล้วก็ how to อย่างไรเนี่ยที่จะทำให้เรามีความสุข ก็มาไปบุคคลว่าโดยบุคคลก็มี ถ้าเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องบุคคลบุคคลบางคน ไปเห็นพระพุทธเจ้าเห็นพระเอตทัคคะต่างๆ ตั้งความปรารถนาครับอาจารย์ อยากมีความสุขแบบคนคนนี้ ก็ดำเนินไปแบบนั้น คราวนี้ความสุขที่เราจะได้เนี่ย เป็นแบบพระนิพพานก็มี พระพุทธองค์จะสอนให้แม้แต่คฤหัสถ์ไม่ได้มุ่งเป็น ถึงพระนิพพานก็ให้มีชีวิตดำเนินความสุขได้แต่เหตุที่จะทำให้ถึงความสุขนั้นได้คืออะไรพระองค์ก็จะวางวิธีไว้ เราก็ต้องมารับคำสอนรับคำชี้แนะจากคำสั่งสอนของพระองค์จะดำเนินไปถึงผลนั้นได้ อยู่ที่เราจะทำเหตุให้ตรงกับผลหรือเปล่าอันนี้ก็เป็น คำตอบนัยยะหนึ่งนะครับ
ขอโอกาสครับ
ครับผม ครูบาแซมมานะครับแสดงตัวตนนิดหนึ่งนะครับ
นี่อาจารย์ศรีลานันท์ถามนะ แล้วตอบแบบอาจารย์ต่อตอบนี่ตรงมากเลยฮะ แต่ว่าผมฟังไม่เข้าใจครับผมเป็นผู้ใหม่ ถ้าอาจารย์ศรีลานันท์อยากจะเข้าใจแบบฟังแล้วเข้าใจเลยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ถ้าหากแบบเราไปแต่อริยสัจสี่นะไตรลักษณ์นะมันยากเลยนะผมว่านะคนใหม่ๆเนี่ย อาจารย์บัณฑิตท่านตอบ นี่ผมว่าน่าจะโอเคกันนะฮะเพราะว่าทุกคนทุกวันนี้เขาต้องเริ่มจากตรงนี้แหละ แต่ถ้าหากว่า ผมจะตอบนะฮะผมจะบอกว่าสอนให้รู้ความจริง สอนให้รู้ความจริง เขาอาจจะเข้าใจไหมอันนี้ไม่แน่นะแต่ผมว่าความจริงนี่ไม่น่าสนใจนะ